ดีดีอโตใหมัยเจ้วชิโตหาอันนี้ยังวะเฮ้ยจ้าะไรวะเออเดี๋ยวสิหาผู้ซอยมานำด้วยเ๋ยวสิโตหาก่อนนี่กับคือตัวสับพะน้องไปซื้อมาใหม่เจ้าชีโตฮาก่อนฮัลโหลมาแล้วะนี่ไม่เด้อสิทา ขาเป็นแป๊บนึงมึงก็นั่งมามันขี่รดดม้ายกดดมามาเห้หอยทาจ้นี่เน่ะอะไรดีเนาะเห้ยจังเลยนี่โอ้เอ้าจะไหนสัตว์รถตที่สามจะนั่งมาดีจิโตใหม่เฮ้ดทึงปลาไหนมงง่ายเล้วัวกเดอโ่ง่ามวัวง่ามอย่างจังวะจะยาเขากินนอกจากกินเข่าอะไรมันอ้หิวเลยเนี่ยเอาเด้อพิงย่างเรยางสมี่ยังไงโอ้เดยดกินโอ้ทำมะคุ้งมันนี่ทำมคุ้ง มันไม่สมากินพี่เนาะเออไม่กินน้ำคูเนาะักตัวแรมาบอดีถืองียมีโตไหมจะกัดสบายดีกอนอนีโอ้เอีสบายดีพี่นะออเห็นนะหลักถ่ายเลยเนีจังไฟังบงมะหึงเนี่ยเดี๋ยวาสยางตำเอี่บบพริกก็ปนีบอบโอ้แซบดาเลยบอิมเม่อแล้นี่แค่ามีับนี่เออ Ủa ba mới lấy pin nó ta dọn nhỉ Ok. Nếu không tam tà Nếu có gì hơn mà khung mắt Mà ơi, say để say lăng còn tí. đi đẻ, đại đeo. Mà khung nếu bị ha. này. Ủa mà cái này nhang khoang xoay hả? nâng. Không chơi không chơi. Xoay đi. nâng, không con này nào hết sỏi ôi bụng có đây mười cái bài khi mà ra đi từ đây xả ao này này tay rồi đấy này, đấy này. Ừ, con tít xả ăn đi đi đấy đi ơi kim biết năng thà chỉ bay tan vậy nhưng cứ

หลังจากนั้นผ่านแล้วใส่เลยโอ้ใส่คือขาดใช่ปะเดี๋ยวขื่นหักหน้ากันบ้ากอะไรนี่หักหน้าแล้วเืินมากอันนี้นี่มากดูแลนี่อยากบ่ใส่ตักร้ากันจังหน่อยเพราะมันคือคือบ่อตอนซาบัวเขาเลยโอ้ก็แบบทีแผลใส่อยู่ร้องอยามันมันมันบ่ก็เทียงเซฟจังไงนี่แตงนัวใส่เลยหนักหน้า ใส่เลยปลาบบมี่คาราซาได้ปลาเอกกับบมี่ตงเบาอีเมตี่หมันมยากมันไม่ยากขอไปนมันนอเพียงเซฟกันได้ไหมผ่านมาแถวนี่แม่ละลายตีแม่อะไรใส่เลยแม่อะไรตีแล้วมาสิมากขอกินเขาเป้าปลาอกน้ำปลาใส่เลยเสกแล้วได้กินบาไปเ เดี๋ยวป่าคะอันนี้กลุ่มเดี๋ยวตัวหยอดออกไป ถาก็แป๊บนึงมาแปลงพี่อข,อขักลกลกนี่ซากนี่ได้ได้บวอันนึ่งอ้เอาาจะซิมก่อนนี่ซิมก่อนบ้องโอ้โหยังไงจะพูดซ่บโอ้ยอยิม้มยิม,ยมในปตัตตนี่ก็คอยแล้วเนาะ กี่คำก็ยังเหมือนเดิมไปนี่ไรเงินเหี้ยเงินเหี้งบรายเอเจ้ากะปูยืนอูนึ่งงมาเจ้ากระปูวิ่งเฉีย่ขาดมื้อไปเลยนี่หน่อยกจับเอาไปหิบเยอะข่าวนีแช่วยขนาดมื้อให้เจ้ากระปูข่า รนเขา่าะมากขาดีตอนเปิดอันนี้เยอะตอนนั้นมาสิป้าส่วนมาสิส่วนไปอันไหนล่ะคะไปไปเอใช่ไหมรัมโอว่าป้าลงถุนแล้วอืมไปเหาะไปหาผ้าไปหาเห็ดไปส่วนไปหาเห็ดทางสุขาอันนี้เามาอยากขาวว้โว้ยขอถทษได้ไลยสิเสจะเห็ดเสรได เราจะยืดเขาบ้าคอ,อยได้เนาะเดี๋ยวเขากินเหี้ยเราจะหาเห็ดเน,นะาะคุกค่ะตอบแทน,บนไม่ใช่เ้าเออมา,าขอเขาเขากินเห็ดให้ได้เนาะ